สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่เพลินพาเพื่อนๆมาดูผักที่แม่เพลินปลูกไว้นะคะ นี่ พวกนี้เป็นต้นอ่อนนะคะ เพื่อนๆที่แม่เพลินกำลังเพาะกล้าอยู่นะ นี่เป็นมะเขือเทศจ้ะมะเขือเทศเอ่อสีดานะเนี่ย เอ่อตอนนี้แม่เพลินเพาะได้หลายวันแล้วนะแต่ที่เนี่ยข้างๆเนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้แม่เพลินแยกนะคะ เนี่ยแยกเป็นถุงละต้นละต้นนะ เพราะว่าถ้าเราแยกแบบนี้นะคะ เพื่อนๆเวลาเราเอาไปเอาไปปลูกอะค่ะเขาจะปลูกง่ายนะเขาจะไม่เหี่ยวนะนี่เพื่อนๆดูแม่เพลิน แยกไว้เยอะแยะเลย แถมในนี้ก็มีอีกเยอะนะคะ เนี่ย นี่แม่เพลินเตรียมมาไว้นะเดี๋ยวพอก็โตแม่เพลินก็จะไปลงดินหรือจะไปลงถุงค่ะเพื่อนๆตอนนี้ก็เพาะเลี้ยงก้าไปก่อนนะเนี่ยตอนนี้เขาก็สวยค่ะเพื่อนๆเนี่ย ส่วน ฝั่งนี้มาเนี่ย เป็นในนี่ค่ะเพื่อนๆนี่ เป็นผักกาดหอม purple นี่เดี๋ยวเพื่อนแม่เพลินให้เพื่อนๆดูต้นนะนี่ แม่เพลินกำลังเลี้ยงอยู่ในในพวกแก้วกาแฟเนี่ยแม่เพลินเอามาเลี้ยงอันนี้ก่อนแม่เพลินตัดตัดก้นเขาเนี่ยค่ะเพราะว่าช่วยในการระบายน้ำนะแล้วแม่เพลินก็แยกไว้เนี่ยประมาณเกือบยี่สิบสามสิบต้นนะเนี่ยเยอะแยะเลยแม่เพลินจะเลี้ยงเขาให้ให้เขาโตค่ะแล้วก็ค่อยไปหาถุงที่มันใหญ่กว่านี้นะตอนนี้เพื่อนๆเห็นไหมนี่แม่เพลินมีทั้ง ถ้วยเล็กถ้วยน้อยนี่เหมือนอย่างมะเขือเทศเนี่ยเห็นไหมแค่นี้แม่เพลินก็เอามาใส่นี่เห็นไหมแม่เพลินก็จะเลี้ยงเขาไปก่อนเหมือนกัน เพราะว่าเราต้องแยกเขาไว้ค่ะเวลาเราไปปลูกนะเขาจะไม่เหี่ยว ถ้าถ้าเราแยกโดยตรงจากที่ที่ที่เราเพาะไว้เยอะๆนะเวลาเราไปปลูกเขาจะเหี่ยวค่ะเพื่อนๆ เนี่ยต้นเล็กๆแบบเนี้ยนี่เห็นไหมแม่เพลินใส่ถ้วยไว้นี่ อันนี้ก็เป็นผักกาดหอมเนี่ยนี่แม่เพลินแยกไว้ก่อนรอให้เขาโตก่อนนะคะแล้วแม่เพลินจะไปหาถุงปลูกลงนะอาจจะไปปลูกในลังโฟมหรือไปปลูกในถุงดำก็ได้ทั้งนั้นค่ะเพื่อนๆ นี่หลากหลายนะ ส่วนในไอ้เนี่ยเป็นมะเขือค่ะเนี่ยมะเขือมะเขือยาวนี่แม่เพลินก็แยกไว้แล้วนะ
มีอะไรคะน้าด้วยต้นหนึ่ง
อ๋อมาคะน้ามาขึ้นแต่นี่เป็นกระถางแม่เพลินหว่านมะเขือยาวนะคะเนี่ยเออแม่เพลินแยกไปแล้วนะแต่ยังแยกไม่หมดเพราะว่าเขาขึ้นเยอะนะ ขึ้นเยอะส่วนเนี่ยแม่เพลินกำลัง
อ้า แมลง
แม่เพลินกำลังปลูกไม่ใช่แมลงก็เป็นหมัดกระโดด อันนี้เป็นสาระแหน่แม่เพลิน มามาเพาะสาระแหน่ด้วยน้ำข้างล่างนี่ก็เป็นน้ำค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวแม่เพลินยกดูนะว่าเขาออกรากหรือยัง
ว้าวเต็มเลย
นี่ นี่ก็เริ่มแล้วนี่พอรากเริ่มออกนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็เอาไปลงดินค่ายได้ค่ะตอนนี้แม่เพลินเลี้ยงเห็นไหมให้เขาออกรากก่อนเนี่ย ก็เรียกว่าการชำน้ำกันเนี่ย เพราะว่าสาระแหน่นี่เราปลูกได้หลายหลายแบบหลายวิธีนะ เออเดี๋ยวแม่เพลินพาเพื่อนๆไปดูข้างบ้านค่ะที่แม่เพลินแยกต้นกล้าไว้เหมือนกันค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆนี่จ้ะนี่เป็นต้นไม้ที่แม่เพลินแยกกล้าเอาไว้นะคะนี่อันแรกนี่เป็นเนี่ยค่ะมะเขือยาว เอ้ยไม่ใช่ดินะมะเขือยาวอยู่ฝั่งโน้นนะอันนี้ต้องเป็นต้นมะเขือเปราะที่แม่เพลินแยกไม่หมดนะ เนี่ยใช่แหละเนี่ยนี่เป็นมะเขือเปราะค่ะนี่แล้วนี่เป็นของที่แม่เพลินแยกแล้วนะแม่เพลินจะแยกไปเรื่อยๆจ้ะเพราะว่าต้นไม้แม่เพลินเพาะไว้หลายต้นนะ บางครั้งเราก็หาถุงหาอะไรไม่ได้เราก็แยกไปเรื่อยๆค่ะอันนี้เป็น เป็นเป็นมะเขือเปราะนะที่แม่เพลินแยกเอาไว้ส่วนนี้ต้นพันธุ์ก็เหลือนะคะนี่ส่วนอันที่สองนี่ที่แม่เพลินแยกไว้นี่ก็คืออันนี้พริกหยวกจ้ะนี่กำลังจะเริ่มโตแล้วนะเดี๋ยวอีกหน่อยแม่เพลินก็ต้องหาถุงลงแล้วค่ะนี่ อันนี้พริกหยวกแม่เพลินก็ได้หลายต้นอยู่นะ พริกหยวก ตอนนี้แม่เพลินจะเลี้ยงเขาให้ให้อยู่ในนี้ไว้ก่อนเพราะว่าถ้าต้นเราเล็กเกินเวลาเราไปปลูกอะค่ะเพื่อนๆเขาจะไม่ค่อยรอดนะเราต้องเลี้ยงไว้ใน ในเนี่ยค่ะในแก้ว เพื่อนๆเห็นไหมที่แม่เพลินเอาทำมาเป็นแก้วเพาะเนี่ยนี่เป็นพวกแก้วน้ำนะคะเนี่ยแม่เพลินตัดมาเนี่ยตัดแล้วก็เราก็ตัดก้นเขาตรงนี้หน่อยค่ะเพื่อให้เป็นการระบายน้ำนะนี่เรียกว่าเอาของที่ไม่มีประโยชน์ในบ้านเราอะแก้วน้ำที่เราทิ้งค่ะเพื่อนๆเราสามารถเอามาตัดเป็น เอ่อที่แยกก้าต้นไม้ของเราได้นะเนี่ย ตัวนั้นต่อมานี่อันนี้ค่ะนี่ นี่คือมะเขือยาวเพราะว่าตรงนี้มะเขือเปราะนะนี่มะเขือยาวนี่แม่เพลินก็แยกเอาไว้หลายกระถางเหมือนกัน รอรอปลูกเหมือนกันค่ะ เราเราแยกเอาไว้นะอย่างเราอยากปลูกวันไหนถ้าต้นกล้าเรามีนะคะเพื่อนๆเราก็ปลูกได้ทุกเวลาค่ะเราไม่มีปัญหานะเพราะเราปลูกในกระถางเนาะ นี่แม่เพลินก็แยกเอาไว้ส่วนนี่จ้ะนี่เป็นมะอึกนะนี่มะอึกแม่เพลินก็แยกไว้เยอะเหมือนกันอยู่หน้าบ้านอีกหลายหลายถุง นี่แม่เพลินก็เลี้ยงเอาไว้มะอึกนี่อร่อย ก็เลยชอบกินเนี่ย แยกไว้หลายๆต้นเลย นี่เพื่อนๆเห็นไหมคะเราต้องหาต้นกล้าเราต้องมาหว่านไว้ก่อนนะแล้วถึงเวลาเราก็แยกเอาไว้นะคะเพื่อนๆแยกเอาไว้เป็นเป็นเนี่ยค่ะเป็นต้นเป็นต้นเป็นต้นเนี่ยเราอยากปลูกตอนไหนใช่ไหมเหมือนเรามาดูอย่างต้นอย่างต้นพริกหยวกเราเนี่ยพอเรามาดูอ่าต้นนี้เริ่มงามแล้วนะเนี่ยเราก็เอาไปสามารถเอาไปลงได้กระถางได้แล้วไอ้ไหนที่ว่ายังเล็กอยู่เราก็เลี้ยงเอาไว้ก่อน เนี่ยค่ะเพื่อนๆเป็นการที่ว่า ต้นไม้เราจะได้ไม่ เขาเรียกว่าไม่ไม่ขาดอะเขาเราอยากเพาะเราอยากปลูกตอนไหนเราก็มีตลอดเลยนะส่วนข้างหลังเนี่ยนี่แม่เพลินชูหน่อยเป็นแคคตัสของลูกสาวจ้ะนี่เขาปลูกไว้หลายต้นเหมือนกันนะ สวยอยู่นะเดี๋ยวแม่เพลินว่างๆแม่เพลินว่าจะทำคลิปแยกเหมือนกันปลูกเหมือนกันเพื่อขยายพันธุ์นะคะเพื่อน
อันนี้แยกอยู่ในกระถางเล็กๆ
ๆเขาก็มีหลายหลายพันธุ์หลายชื่อนะคะนี่แม่เพลินไม่รู้จักลูกสาวเขาจะรู้จักว่าเรียกว่าอะไรมั่งแม่เพลินไม่รู้หรอกเพราะแม่เพลินปลูกต้นไม้กินนะ ไอ้นั่นเป็นของประดับบ้านของสวยๆงามๆของเด็กวัยรุ่นเขานะเขาก็ เลี้ยงไปตามภาษาเขานะคะเพื่อนๆ จ้าวันนี้แม่เพลินก็พาเพื่อนๆมาดูเอ่อต้นไม้ที่แม่เพลิน เอ่อแยกก้าเอาไว้เตรียมรอปลูกนะคะเพื่อนๆแม่เพลินก็อยากให้เพื่อนๆลองมาทำเหมือนแม่เพลินนะคะเราจะได้มีต้นไม้ไว้ปลูกค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้นะแม่เพลินก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่มาชมคลิปของแม่เพลินจนจนจบคลิปนะถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้แม่เพลินด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ